หมุนเข้ามาสู่ใจใจเป็นอสุภะอสุภังเสียเองใจเป็นป่าช้าผีดิบเสียเองใจเป็นผู้วาดภาพเสียเองมันจะมารวมอยู่ที่ใจที่นี่มันก็ปล่อยเรื่องข้างนอกที่ไปวาดภาพว่าหญิงนั้นชายนี่ข้างนอกไกลๆไปเสียหมดมันมีอยู่ที่ใจเกิดดับอยู่ที่ใจนี่ละเรื่องราคะตัณหาขาดกันที่นี่เอาฟังให้ดีนะพอพิจารณานี้แล้ว นี่เบื้องต้นพอมันรวมเข้ามาอยู่ที่นี่นะนั่นแหละราคะ ตัณหาขาดตรงนั้นได้สอบได้แล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากนี้เป็นการฝึกซ้อมอันนี้แหละฝึกซ้อมแล้วไหลเข้ามาเอาสุภาพสุพังรูปกรรมฐานแล้วกำหนดแล้วไหลเข้ามาไหลเข้ามาสู่ใจเร็วเข้าเร็วเข้าสุดท้ายพิจารณาอะไรไม่ได้มันไหลเข้ามา ปรากฏแล้วไหลเข้ามาสู่ใจใจ แล้วจากนั้นก็นี่แหละเรียกว่าฝึกซ้อมราคะกามราคะ แล้วหมดไป ได้ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะที่นี่ต่อไป หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่หมายถึงผู้เชื่องช้านะไม่ได้หมายผู้ที่เป็นชิปาปิญญานี่หมายถึงเราเราท่านท่านวิธีการดำเนินมักจะเป็นอย่างเดียวกันจึงได้ชี้แจงให้ท่านทั้งหลายทราบทีนี้พอพิจารณานี้สร้างขึ้นพับดับพึบดับพึบที่ยังไม่ได้เข้ามานะมันรวดเร็วจากนั้นจิตก็ว่างเลยไม่มีอสุภะอสุภังรูปหญิงรูปชายในโลกสงสารภูเขาทั้งลูกหมดด้วยความว่างอำนาจแห่งความว่างตีขนาบแรกหมดว่างไปหมดนี่ทีนี้มันว่างนี่พิจารณาอะไรก็ก็อาศัยอสุภะนะตั้งภาพตั้งภาพหรือรูปรูปธรรมนะตั้งภาพเป็นการฝึกซ้อมนามธรรมให้มีความแกล้วกล้ามองดูเข้าไปกระแสของจิตนามธรรมคือกระแสของจิตสังขารวิญญาณสัญญาอารมณ์เกิดมาจากจิตมันจะวิ่งเข้าถึงจิตวิ่งเข้าถึงจิตไปโดยลำดับลำดาเอาอันนี้เนี่ยเป็นการทดสอบกัน เรื่อยเข้าไปเรื่อยเข้าไปนี่มันก็เร็วเข้าไป เรื่องรูปอะไรนี่หมด ว่างไปหมดเลย แต่มันว่างข้างนอกนะหัวใจยังไม่ว่างเอาฟังให้ดีนี่ มันว่างแต่ข้างนอกโดยการพิจารณาพอพิจารณาสิ่งนี้ แล้วก็เป็นนามธรรมฝึกซ้อมเรื่องการคิดการปรุงสัญญาอารมณ์มันปรุงขึ้นดับไปดับไปตามเข้าไปถึงใจถึงใจเกิดจากใจดับที่ใจดีชั่วดับที่ใจเกิดดีก็ดับเกิดชั่วก็ดับดับที่ใจใจเป็นต้นเหตุใจเป็นต้นเหตุไล่เข้าไปไล่เข้าไปใจนั้นมีอะไรอยู่นั้นอวิชชาปัจจยาสังขารามอรสังขารปรุงออกมาเป็นสมุทัยนั่น ไล่เข้าไปถึงตรงนั้นแล้วก็ไปถึงตัวรากแก้วของ กิเลสตัณหาอาสวะของวัฏวนนี้และแต่อวิชชาฟาดกันขาดสะบั้นลงไปนั้นแล้วทีนี้ว่างทั้งภายนอกว่างทั้งภายใน ว่างภายนอกนี่ว่างหมด